หันมาทางซ้ายไหมหันมาทางซ้ายไหม
สวัสดีครับ
หันมาทางซ้าย
รถไฟ ทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ วันนี้อยู่แถววัดพระนอนนะครับ
เฮ้ย
ปรับแบบกันนะครับ ร้อนนะครับวันนี้ร้อนวันอาทิตย์นะครับสบายสบายแต่ร้อน
เดี๋ยวอยู่ข้างขึ้นของมัน
เป็นช่วง สะพานข้ามหมู่บ้านนะครับ
เนี่ยเรียบ
จะมีหมู่บ้านอยู่ตรงนี้นะครับ
เห็นแต่คนอยู่บ่ มาเห็นหน้าเป่าอยู่
น้ำยัง มีให้เห็นนะครับ
ยางสูงมาไปหาลุง
รถเข็ม
ยางสูงมาไปหาลุง
นะครับเข็มก็เข้ามาเสิร์ฟ ครับพอ หมดฝนนะครับ หมดฝนก็จะเริ่ม
ยางไปถึงแล้ว
เดินเครื่อง
อันนี้เลย เยียบ
เต็มตัวหน่อยนะครับ
ลิงอยู่น่ะเห็นลิงอยู่แต่ว่าเห็นเป่า
ช่วงหน้าฝนก็รถเข็มรถบรรทุกใหญ่ๆเข้ายากนะครับ ก็เก็บ
งูบอกว่าน้ำตกว่าน้ำเป็นหนาเป่าแหมเข้าใจอยู่
ภาพบรรยากาศ รถเข็มเข้ามา ครับยังมีอีกหลายบ่อนะครับที่ยังไม่ได้ลงเข็ม
แต่งูกันงูยกอยู่หันแต่ว่าเนี่ยเป็นหนาเป่าน่ะ
ก่อนจะขึ้นเป็นเสาตะหม้อก็ลงเข็มก่อนนะครับ พาเพื่อนมา ชมบรรยากาศ เดี๋ยวจะมี คอนซัลท์รถไฟนะครับ มาตรวจร่วมนะครับ รถเข็มก็ถอยเข้ามาเสิร์ฟหน้างาน
ตอนตัวเป็นยากดอกนะ น้ำมันตก
ช่วงนี้มันจะต่อมาจาก หน้ามอพะเยานะครับเข็มที่เห็นเสา
เดี๋ยวมาทาง
สัญญาณไกลๆโน้นนะครับ แต่นั้นก็เป็นสะพานรถไฟหมดนะครับ
ไปตรงไป
ยาวมาถึงช่วงนี้
เลี้ยว
นะครับ กว่าจะขึ้นเกเดอร์นะครับเกเดอร์อยู่ข้างหลังนะครับ เกเดอร์วางเป็นบางส่วนใน
ขวาขวา
ส่วนที่ หัว เสาเสร็จแล้ว ครับหัวเสาเสร็จรอปิ้น ครับก็เอาเกเดอร์ลงเอาเกเดอร์ลง
เอาวะ นี่ฟังให้ถูกก่อน
นี่ครับที่คือการ ทำงานนะครับ รถไฟทางคู่นะครับ ไปก่อนนะครับเพื่อนๆร้อนนะครับ พยายามเก็บมาฝากเพื่อนๆสวัสดีครับ